ที่เห็นอยู่นี่เป็นฝรั่งศรีสะเกษสองนะครับ ฝรั่งใบแดงผลแดงนะครับตัวนี้ครับ ต้นอายุบ่ทันหลายนะครับยังต้นนี้หน่อยอยู่ครับผมลองทดลองไว้ผลซื่อๆนะครับจิ้มผลว่าผลสิเป็นจังไดนะครับ ต้นอาจจะบ่ทันได้สมบูรณ์นะครับ ผลก็เลยอาจจะหน่วยหน่อยอยู่นะครับเนาะ แต่ว่าเรื่องรสชาตินี่ก็ยังบ่ทันฮู้นะครับเนาะตัวนี้ก็จะห่อด้วยกระดาษนะครับคันอยากให้สีเขาสวยกว่านี้นะครับเขาก็ต้องห่อด้วยถุงคาร์บอนนะครับ ถุงซุนฟงพวกนั้นนะครับเนาะ แต่ว่าจากต้นนะครับต้นเล็กๆแบบนี้นะครับ เรื่องรสชาตินี่คงจะยังคาดหวังบ่ทันใดนะครับเนาะ ว่า อายุของต้นนี่ก็มีผลต่อรสชาติเหมือนกันครับ นี่ครับ เรื่องความแก่ของฝรั่งผลม่วงผลแดงเนี่ยผมก็ยังบ่ทันมีประสบการณ์นะครับ แต่ว่าไอ้ เขาบอกว่าคันฝรั่งมีจุดดำๆจุดแบบนี้นะมันจะเป็นจุดฝกจุดฝาดจุดขมนะครับเนาะ แต่ว่าก็บ่ทันฮู้นะครับต้องพิสูจน์เอง เนื่องจากเดินลงมาแบบบ่มีขาตั้งกล้องนะครับก็เลยต้องปาดก่อนแล้วค่อยถ่ายครับเดี๋ยว จะเอาให้เบิ่งนะครับ นี่ครับ ผมเบิ่งจากผิวมันนะคิดว่ามันแก่นะครับก็เลยอยากลองชิมเบิ่ง นี่ครับ แดงศรีสะเกษสองนะครับเป็นสายพันธุ์ที่ที่ดกครับ ดกใส่แดงได้เนี่ยผมจงไว้สองลูกต้นม้วนปลูกบนท่านดนครับ เดี๋ยว เป็นการชิมครั้งแรกของผมนะครับว่ารสชาติเป็นยังไง ชิมกลางแดดร้อนๆเลยครับ เบิ่งแดด แดดเก้าโมงกว่านะครับแต่ว่าแดดจัดขนาดมื้อนี้ เกินคาดครับเกินคาดผมคิดว่าต้นเล็กขนาดนี้รสชาติจะ บ่น่าได้ครับแต่ว่านี้ บ่ขมและบ่ฝาดเลยครับ กรอบ เนื้อสัมผัสนี่คล้ายๆของเปาสือครับ ผมว่าต้นอายุ หลายกว่านี้ต้นใหญ่กว่านี้ครับรสชาติต้องดีแน่นอน เดี๋ยวไปหาหมองข้อมูลครับแดดคัก ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คลิปสั้นๆนะครับสำหรับสายพันธุ์นี้ผมมาปลูกเลยครับ ไปแล้วครับพบกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ